งั้นจังที่บอกให้กินยาได้ไหม อ่าไม่ได้ มันจำไม่ได้ อย่าจังอ่ะ เคเตีย เอา เอาไหนทำความรู้จักใหม่ก็ได้พี่ชื่ออะไรคะ ชื่ออะไรคะ ชอบจังมินิจัง ชื่อเมลอน พี่เมลอน <laughs> ชื่อใจลอย ใจลอย ใจลอยเหมือนจะจำได้อยู่ พี่เมลอนสวัสดีพี่เมลอนและพี่ใจลอยด้วยนะคะ พี่อาหวังชื่ออะไรคะ พี่หมูน้อยเด้งสวัสดีค่ะ ครับผม สวยมากครับ ขอบคุณครับ อืม พี่ชื่อแว่ง เอา แล้วที่เรียกแว่งนั่นก็คือชื่อพี่เหรอ ไม่ใช่หนูเหรอ <laughs> ที่พูดแว่งมาโดยตลอดก็คือชื่อพี่เหรอ ไม่ใช่ชื่อหนูเหรอ ไม่ใช่เรียกหนูเหรอ จบเลย จบเลยเนี่ย เดี๋ยวพี่ก็ไปแล้วง่วนนะเตี่ย รีบไปทำไมอ่ะ จบแล้ว จบเลย จบเลย เว้งชิง ทำงาน โอเคครับ ฝันดีครับ ไปสบายพี่ อย่าเล่นนึงว่า ทำไมคะ แม่งแสดงใช่ไหมล่ะ ยังไม่ตาย เอ้า ไม่ได้บอกจะให้ไปต่อย เขาบอกว่า ไปสบาย กลัวพี่นอนไม่สบาย เดี๋ยวคนแก่ช็อก แก่เท่าไหร่อ่ะ เท่าไหร่ที่เรียกว่าแก่ พี่แมวก็ชีวิตตายยาก โอ้โห ขอทุบทีนึงสิ ใครก็ได้เอา ใครก็ได้อยู่ใกล้ๆเอาปืนลั่งใส่พี่ อะไรนะคะ พี่เขาชื่ออะไรนะ พี่ใจลอยทีนึง เท่าแว่ง เอาเท่านี้เองเหรอ เอาปืนลั่งสัก9 นัด เออ จะยังอยู่ไหม มีแต่วิญญาณแหละอยู่ใกล้พี่อะ เรื่องผีเหรอ โอ้โห เช็คอะไรด้วยค่ะพี่ เช็คอะไรค่ะ น้ำลาย <laughs> เราเช็คให้อันนี้หนูเช็คขี้มูกเสร็จแล้วหนูก็จะมาเช็คน้ำลายให้พี่ต่อ เช็คปากให้พี่ต่อ พี่เก็บ ฮะ พี่เก็บฟังไม่อยู่ พี่เก็บถึงขั้นฟังร่วงเลยเหรอ เฮ้ย
ทำไมเขาทำมาหากิน
ระวังนะ ระวังนะพี่นะ ทุกคนเดี๋ยวฟังเขาฟังปอนหลุดนะพี่ ระวังฟังปอนด้วยเด้อ
ก็ไม่รู้ก็เลยถามไง
ชอบไหมเว้ย <laughs> แบบมีฟังปอนเหรอ พี่ไม่มีฟัง เดี๋ยวไปทำฟังปอนให้ จะทำแบบเหล็กยิกติกฟังเลยเออ ติกเหงือกเลย ไม่เป็นไร ไม่มีฟังก็ดี จะได้แบบ
เรื่องชาวบ้าน
ไม่บ้า ฟังปอน ปอน กี่ปอน
ก็เผื่อนิดนึง
อ๋อหนูพูดไม่ชักอ่ะ เดี๋ยวก็จะมีคนบอกอีก ชัก ไม่ใช่ชัก ชักอะลูกยูเซอร์ โอ้ยจะว่ามัน พี่ก็ไม่ชัก ไม่เป็นไร หนูเข้าใจได้พี่ไม่มีฟัง
ได้เหรอไม่ได้เดี๋ยว user เขาท้วงไง
บอกแล้วอย่ายิ้มบ่อย
ได้แล้วนี่ มันเสื้อมันขาดแล้วอะพี่
เอบอง เอ้ย
แต่หนู
เหมือนจะจำได้มีคนเดียวที่เรียกหนูแบบนี้ แม่งมาไลฟ์กี่โมงเขามาไลฟ์ตี 1เพิ่งเข้ามาเลย ยิงอะดีแล้วน่ารัก ใคร <laughs> พี่ล่องลอย หนูจำชื่อไม่ได้แต่ว่าหนูจำได้อยู่พี่เคยเข้าห้องหนูแล้วพี่ก็เรียกหนูยายบ้องพี่บอกพี่จะไปนอนพี่ก็เรียกหนูยายบ้อง
ใส่แล้วไงวะพี่
ใคร จำไม่ได้แต่จำได้ว่าพี่เคยเข้าห้องหนูฮะลองลอย
หนูโดนลงเกมค่ะหนูโดนเก่งค่ะ
เดี๋ยว ชื่อใจลอย ไม่ใช่ลองลอย โอ๊ย
เนี่ย
ยายแวง
หนูไม่ได้ทำยัง
อะไร
นั่งเฉยๆมันยังโดน ไม่ได้ยิงแต่เขาซื้อ
ก็ว่าใครลองลอย พี่ชอบแว่งนี่ ขอแว่งหน่อย อย่า ได้ซื้อใช้ชื่อใหม่ใช่ได้ชื่อใหม่เลย เอามา500หนูไข่หนูที่จริงหนูซื้อมาไม่แพงนะแต่ ใครต่อให้500
ไม่แต่ก่อนหน้านั้นน่ะดาวไม่ได้มาไง หนูก็คุยกับเขาดีๆอยู่ มันก็ ด่า
หล่อจ้ายายบองค่ะ ใครบอง สรุปบอกไม่ซ่อนเปิดเผยเลยพี่
พูดแบบพี่เหมยมากเลยนะพี่โย
ก็นิดหน่อย พี่อองสวัสดีฮะ
เขาซ่อนหรือเปล่าพี่อาจจะไม่รู้ไงไม่ใช่แฟนเขาเนาะ
อย่านะ มึงคุยถึงใครอ่ะ บ้าแล้วซ้ำแค่รูเดียว
ไม่ได้พูดถึงมึงเขาพูดถึงพี่เหมยกัน
อ๋อ
เอออะไรเนี่ยชี
ร้อนตัว
แว่งค่ะ
หูดีดี
โอ้โหคุยเสียงดังขนาดนี้เสียงพี่โยดังสุดเลยเนี่ย เพื่อนชื่อหยังเพื่อนชื่อแก้ว
เป็นหลักเรื่องอะไรไหนเลยดีกว่า
อาหวัง
พี่หยกเข้ามานี่เดี๋ยวพี่หยก เข้าสองคน
อะไร
คนนี้ใช่ปะเมื่อกี้อาหวังที่เขามา ตามมึงอะ
ฮะ
ใช่ชิ้นนี่ขึ้นไลฟ์คู่กับ
อาหวังเมื่อกี้เขามาตามมึงเขาบอกว่ามึงไปไหน
หรอ
ไงยืนคู่
น่ารักไม่เบา
เมาเลยกูเมาเลยกูเมาเข้าเลยอะถ้าเรากูเมา แผ่นดินไหวเลยอ่ะ
พี่หยกไปดูที่เขายืนคู่กันอยู่นะ
แต่ชิ้นมันมิดชิด ไอชิ้น
วันนี้
มันมิดชิดวันนี้พี่เกณไปดูแล้วเมื่อกี้
ไม่ ไปดูเกลไงว่าเขาเปลี่ยนเสื้อคอกระเช้ายัง
มีแบบตั้งหลายคน
จริงเหรอ
มีคนเดียวที่ตั้งลูกหมา
เดี๋ยวพี่ หยกจะรีบออกจากห้อง
เสียงคนร้ายเลยหยอดไม่หนูจะบล็อกพี่ หนูจะบล็อกพี่พี่คนน่าเบื่อ
ว่าพี่หยกไปละ
พี่หยกไปไหน
พี่หยกเร็วไหมดูดูดู เออ
อะไรอะ
ใครสูงกว่ากันอ่ะสองคนนี้ใครสูงกว่า
เออ
หนูสูงกว่าดา
แก้วสูงกว่า
เฮ้ยแต่ตอนนั้นชิ้นยืนบนตู้เย็นบ้างเห็นชิ้นสูงอยู่นะ ไปยืนบนตู้เย็น
อะไรไอ้บ้องเตี้ยเอ้า เอ้าบล็อกเลยนี่
เฮ้ยพี่เกณพี่เกณพี่เกณ
พี่อีกเหรอเขาใบอะไรขนาดนั้นอะ
เชื่อ พี่เกณเชื่อหยกเว้ยแต่เบาๆนะ เห็น